สวัสดีครับใน อี พี ที่ เจ็ด นี้นะฮะเราจะมาสอนการใส่ซับไตเติลนะครับซับไตเติลอ่าเลือกไฟล์เพิ่มขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ซับไตเติลนะฮะในการพูดคุยนะฮะของแต่ละคนนะครับผมจะให้วิธีที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือการ ทดลองนะครับโดยการใช้แบบอัตโนมัตินะฮะให้คุณคลิกเข้าไปที่คำว่าข้อความ หลังจากนั้นนะฮะให้เลือกตรงว่าตรงคำว่าคำอธิบายอัตโนมัติ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับเสียงต้นฉบับแล้วก็กด เริ่มต้นครับ อ่าทีนี้นะฮะเราก็จะได้ซับไตเติลที่เป็นอัตโนมัติขึ้นมาแล้วมาลองเช็คกันดูนะฮะ
เช้าแล้วครับลืมตาได้เลยเพื่อน
วนหนึ่งเลยไหม
ค่ำคืนที่หนึ่ง
ขอบอกแล้วว่ามีคนดีแน่นอน
ออกตัวแรงนะออกตัวแรง
ออกตัวอย่างเงี้ย
สองตาที่
นะ
แน่นอนเลย
แล้ว รีบออกตัวก่อนเลยอ่ะ
อืม
ไม่พูดเยอะแล้ว อาจจะเป็นหมาป่าหมาป่าสามรอบอ่ะรอบที่สามอ่ะ อันนี้เขาดีจริง เป็น
อ่าเห็นไหมครับแต่มันจะมีบางท่อนหลังจากนี้คือ
เนี่ยแล้วกูบอกว่ากูเป็นคนเลว
เอ ไอ ไม่สามารถแปลได้นะครับเราก็มาใส่เพิ่มเอา
เป็นคนที่ปกป้องคนอื่น รักคนอื่นตลอดเวลา
อ่านะครับอ่าอันนี้จะช่วยย่นระยะเวลาของเราในการทำงานได้มากขึ้นนะครับคำไหนที่พิมพ์ผิด เราก็มาแก้ไขแค่นี้เองนะครับ อ่าอันนี้เราสามารถเลือกสไตล์ได้นะตัวนี้เช้าครับลืมตาได้เลยเพื่อนนี้ไม่ไม่ต้องแก้นะครับ คืนที่หนึ่งอันนี้เรากดแก้ไขนิดนึง คลิกเข้าไป นะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับคลิกไป คืนที่หนึ่ง
วนหนึ่งเลยไหม
ค่ำคืน
วนหนึ่งเลยไหม
ค่ำคืนที่หนึ่ง
ขอบอกแล้ว
อ่าแล้วก็มาใส่ท่อนพูดนะฮะ ขอบอกเลยเป็นคนดีแน่นอน
วนหนึ่งเลยไหม
ค่ำคืนที่หนึ่ง
ขอบอกแล้วว่ามีคนดีแน่นอน
ออกตัวแรง
ออกตัว
อ่าเราก็พิมพ์ sub เข้าไปครับ
คนดีแน่นอน
เนี่ยออกตัวแรงแล้วออกตัวแรง
ออกตัวอย่างเงี้ย
สองตาที่
แล้ว
แน่นอนเลย
แล้ว
อืม
รีบออกตัวก่อนเลยอะ
อ่าพูดใช้คำว่าใช่นะครับ อ่าวิธีนี้ก็จะช่วยให้เรา
เลยอ่ะ
ไม่พูดเยอะแล้วตอนนี้
อาจอาจอาจจะเป็นหมา
ทำงานได้ไวขึ้นทำงานได้ไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาแบบละเอียดผมจะให้ใช้วิธีนี้คือการเพิ่มข้อความของเราเองเลย
เนี่ยเนี่ยแล้วกูบอกว่ากูเป็นคนเลวอ่ะ
คิดวิเคราะห์อยู่คิดวิเคราะห์อยู่
อ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็มาลดขนาดลงนะครับลดขนาดเหมือนเราย่อขนาดของภาพนะครับเหมือนเดียวแบบเดียวกันเลยนะฮะ อ่าทีนี้เราก็วางในตำแหน่งนะครับ คุณสามารถเลือกสไตล์ของฟอนต์ได้นะครับจะให้ฟอนต์เป็นแบบไหนเห็นไหมครับสีเหลืองสีแดงกรอบแดงกรอบเขียวเนี่ยแบบนี้นะฮะเลือกได้หมดเลย อ่า ขนาดฟอนต์นะครับปรับตรงนี้ได้นะครับเล็กใหญ่นะครับ ตัวฟอนต์สีอะไรนะครับอ่าอย่างเช่นเราต้องการเป็นสีชมพูอ่า ตัวขอบนะฮะตัวขอบนะครับจะใช้คำว่า stroke นะครับ stroke เลือกเป็นสีขาวแบบนี้เป็นต้นนะครับตัวนี้ไว้เพิ่มความหนาความบางของตัว stroke นะครับตัวเส้น อ่าก็จะกลายแบบนี้
คิดวิเคราะห์อยู่คิดวิเคราะห์อยู่
เนี่ยแล้วกูบอกว่ากูเป็นคนเลวอ่ะสามรอบแล้ว
มันจะไม่ มันจะไม่เร็วรอบที่สาม
อ่าเห็นไหมครับนี่คือการใส่ฟอนต์นะครับและเราสามารถทำอะไรได้อีกกับฟอนต์นะฮะ ที่ทำได้อีกก็คือเป็นพวกเอฟเฟกต์และแอนิเมชันนะครับ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ฟอนต์นะฮะจะเป็นแบบนี้ อันนี้เรียกว่าเอฟเฟกต์ฟอนต์นะครับ อ่า สามารถเลือกได้จะเอาเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเอฟเฟกต์ฟอนต์ ซึ่งมีให้เลือกเยอะนะครับลองเลือกดูเยอะมากนะครับเยอะมากๆอ่ะแบบนี้ก็ได้อ่ะสมมติคุณอยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาขนาดให้ใหญ่ขึ้น ทีนี้นะครับเราจะมาลองเล่นแอนิเมชันของฟอนต์กันให้คุณคลิกตรงคำว่าแอนิเมชันเข้าไปเลยครับ อ่าคุณจะเห็นนะฮะจะมีเยอะแยะเลยแบบนี้ แบบที่สอง แบบที่สามคือเลื่อนเข้าอ่าเลื่อนไปทางไหนทางซ้ายทางขวาเห็นไหมฮะ อ่าแบบนี้ชอบไหม หรือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้คือแอนิเมชันของฟอนต์นะครับ สามารถเลือกได้ว่าให้ฟอนต์เราจะแสดงแบบไหนหน้าตาแบบไหน นะ นะครับ อ่ะอันนี้คือขั้นตอนในการใส่ฟอนต์ให้ลองเอามาใส่ดูแล้วกันนะครับ ว่าใครต้องการแบบไหนก็ลองนำมาเล่นดูได้เลย นะครับ อ่ะ แบบนี้ตรงนี้คือเลื่อนความช้าความเร็วนะครับ อย่างเช่นเราต้องการให้แบบพิมพ์ช้าๆนะฮะ แสดงช้าๆก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เลื่อนช้าหรือเลื่อนเร็วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือแอนิเมชันนะฮะแอนิเมชันของตัวฟอนต์นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ให้ลองเอาเป็นสไตล์ที่เราต้องการนะครับ ที่เราชอบนั่นแหละทำได้เลย กดถูกทีนี้เรามาลอง play ดู
คิดวิเคราะห์อยู่คิดวิเคราะห์อยู่
เนี่ยแล้วกูบอกว่ากูเป็นคนเลวอ่ะสามรอบแล้ว มันจะไม่ มันจะไม่เลวรอบที่สามสิ
อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยคือการใส่ฟอนต์และใส่แอนิเมชันนะครับ ของตัวฟอนต์เราเข้าไปนะครับผม อ่า
เช้าแล้วครับ
โอเคนะครับสำหรับการใส่ฟอนต์ซับไตเติลนะครับ อันนี้จะบอกแบบง่ายๆ ก็คือใช้วิธีนี้ได้ครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี ที่เจ็ดนะครับ เรื่องซับไตเติลจะฝากไว้ประมาณนี้ นะฮะ อี พี ต่อไปเราจะไปเบลอหน้าคนที่เราไม่ต้องการกันนะครับ สวัสดีครับ